Here we go.
สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ Swallow Flame นะครับ ก็ เราจะมาเล่นหอกัน แล้วก็อยู่กับ
บีซีครับโบกี้บีซีเองกดตามด้วยนะครับ
ใช่ ครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้
เป็นตัวอะไร
description นะครับผม รู้จะเล่นตัวอะไรดีโอ้ยเบื่อ
ตัวนี้ ตัวที่มันเล่นๆแล้วกันนะ
หน้าแม่งเฮ้ยเยอะ
พีเดเดอ
หน้าแม่ง ได้เลย ไปเสีย
จัดแข่งไป จัดไอ้นี่ไป
ไม่ได้ช่วยหาเลยเย้
แข่งไอ้นี่ไปแล้ว
เอา skill อะไรดี
อุ้ย
skill นี้
ฟิชเชอร์ร่างใหม่นี่ค่ะ
เด็ดดิบดีดิบเด็ดดิบอะไรไม่รู้
ฟิชเชอร์ร่างใหม่
แล้วก็ตัวอะไรอีกดี
ตามสบายที่คุณอยากแบนดากูนิกใหญ่
รอถ้าตัวโปรดผม ฮะตอนนี้ ดึงดึง ดึงดึง
กดติดตามแล้วนะ รอ
50 subscribe
วิสุดท้าย สามวิสุดท้ายสองวิสุดท้าย
ไม่มีใครกดเลยเหรอนอกจากเราสองคนไป ฝั่งแม่งตัวตีไกลหมดเลยอะฝั่งเราก็ตัวตีไกล
ผมก็ชื่อ ตัวละครก็ชื่อ FK บุกิซ่า25นะครับ FK ที่เล่น Predator
นี่ครับเนี่ยตัวนี้ครับเนี่ยกากแล้วนะครับเป็นสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่พูดผิดนี่ครับนี่
กากอะไรอะเดี๋ยวพูด
ครับเขานี่
ฝั่งที่มีแต่ตัวปอเนี่ยแต่พอแรกก็จะแทงกลางเกม
ใช่ ใช่แล้วใช่
แต่ว่านี่ซุ่มสกิล
ใช่เลย
พีเตอร์
เพเตอร์แพ้ก็ขอไปด้วยนะครับอันนี้เล่นขำๆนะครับผม
เล่นตัวตีไกลให้คนเดียวเนี่ย
อันนี้เล่นขำๆ
ไม่ขำๆอย่าไปเครียดเฮ้ยอยู่ฝั่งนี้ ก็มีกำลังใจอะไร
ผมเล่นขำๆเฉยๆ
นี่ดู skill
ปิ้ง
อะไรมาปงมาเป็นเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะครับผม
ใครได้โยนไปเรามาบนด้วยกันมา
เนาะ
คือไปล่างดีกว่าฟุก คุณฟุกก็อยู่นะครับ ฟุกมาล่างฟุกมาล่างด้วยกัน
ได้ครับผมต้องออกขวดนะครับทุกตัวถ้าผมเล่นผมจะกิน
อย่าออกทำไมขวดไม่เพิ่ม damage
แป๊บหนึ่งนะครับผม
แล้วเองก็มาบ่นว่า damage น้อย แล้วก็หัวร้อนนะครับพ่อแม่พี่น้องไอ้ฟุกจะนิสัยเป็นอย่างนี้นะครับบอกไปเลย
อ๋อ
มันไม่อยู่
แป๊บนึง เล่นเลย
รับหลัง โอ้สามตัว ก็ยิงเข้าไป
มา
ฟุก
ไม่รู้ไม่ต้องมาดู
ฟุกไปไหนว่า
โอเคมาแล้วนะครับ
ฟุกฟุก
ฮะ
ฟุก
I feel
บีบีส
help me please
โอ้มานำหมด
น่าจะชนะ
อ้าวฝั่งเราได้เฟยด้วยเอ้ยใช้ได้ ส่วนมากที่เราเล่นกันฝ่ายที่เจนกันตลอด
อยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวมานาหมด
อ้าวนี่ครับมาแล้ว
อย่าไปเดี๋ยวก็ตาย
ไปดิ
แล้วจะเองฆ่า
เอา
แม่งเล่น skill ตัวเองได้ปะ
เวล
เอ้าโดนใบแม่งเฮ้ยตายเลยตายเกือบตาย
บอกแล้ว เฮ้ยฟุกฟุกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยตายเลย
บอกแล้วไปเดี๋ยวก็ตาย
ไม่คิดว่าจะตายนะเว้ย ไม่เป็นไรเราก็ได้ skill X มาเดิม
คนเองอะมันกาก
เรากล่าวเองขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณเล่นเฉยๆขำขำขำ
กากจริงครับผมเล่นไม่ค่อยโหดจริงๆผมนี่ผมไม่พูดเล่นๆนะบอกพูดความจริง
ไก่ป่า เฮ้ยเรวนัทเรวนัทเหรอเรวนัทเหรอ
ไม่บ้าพี่
นี่ไงเฮือบีบลาด ใครได้วะ เรวนัทได้
ตัวเมื่อกี้มันได้ไปเหรอวะ
น่าจะใช่นะ
เอ้ยไม่ช่วยหน่อยดิโบเกะ
เสียใจเลย
ไม่ช่วย
อุ้ยบูทเฟดบูทเฟดบูทเฟด
โอ้ยบูทขอเหอะ อ่านรัวแลกหน้านะ รถเยอะอยู่พอสมควร
ว้ายไอ้ฟู
นี่ค่ะ
ได้วะ
โอ้โหแม่งได้ไปกัน
พาราแลก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงเรามี เห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเปิด โอ้ยเอ้ยเพื่อนเรา
อย่าใจร้อน
มันได้อีกแล้ว มานาหมด เวลา
ได้เย่ผมได้ ผมสามารถเอาไปช่วยพวกคุณได้นะครับ
ใช่ป่ะ เฮ้ยเห็นป่ะฟุกหลังไอ้ฟุกฟุกดูหลังบ้างดิ
เห็นแล้ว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 
จะจัดการให้ถ้าได้นะ โอ้โหก็ได้อีกแล้วไม่เป็นไร เราใจดี
โอ๊ยอะไร
อู้ได้ติดปิดเลยมาก
เอ้าไม่หาบิดได้
เอ้ยช่วยลาลาชี
เฮ้ยช่วยด้วย
กินไปแล้วไปฟุกวิ่งหนีดิฟุกเราคิดคืออะไร
เราต้องสมานฉันท์กันไว้นะ
ฟุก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 ไม่
เอ้ย โอเคนายไปก่อนเลย
ไอ้ฟุก
อันนี้เราไม่ได้ใจเราจะช่วยเองนะ
เฮ้ย แต่ได้อันติดในเฮา แต่สกิลเยอะ
โอ้โหดู
เฮ้ยแต่ดีอยู่ แต่สกิลในเฮามา
เออตาย
นี่ไงได้คิวแล้ว
โอ้ได้คิวก็ดีครับตอนนี้
ใช่เปล่า
เอ้าแม่งเมื่อกี้มันจะชุบชีวิตให้เราครับผมแต่
ใช่เปล่า
เราไม่เอานะครับ
ใช่เปล่า
เออใช่ดิ
ใช่เปล่าใช่
ท่านผู้ชมได้เลยนะช่วงตีนมากเลยตอนนี้ skill แม่งดีนิดเดียวอ่ะ
ใช่เปล่า
ดีแค่ที่เหลืออีก
ใช่เปล่า
มันดีแค่ 20% อีก 80% มันตีเลยนะ
ใช่เปล่า
แม่งตีแตกโคตรไวเลย
ตีแต่โคนไป อ้าว โอ้ยเบอร์เทิร์ละการนะ
โอ้ยอยากได้ พวกอย่างนี้ขอดิ
ดิ ปัง
เอื้อตายอดได้
ไปได้เหรอ ต้องดูเด็กดีที่สุดนะครับ
ใช่คิวให้คาบบ้างดิ
เอาดิเอาละเอาละ เฮ้ย
แต่เขาได้สกิลสามลักหน้า
ยังไม่ได้ เอาตัวยังไม่ได้เลยเนี่ย
เด็กๆไปเนาะ
ดูของเขาดิ
อดีตีแรงอ่ะเราตีแรง
ไปล่าง เฮ้ยอย่าไปมีคนนะเมื่อกี้เห็น
เฮ้ยเรา
อุ้ยรองเท้าบิน รองเท้าเด็กแว้น
ไป
ไปโดนตัน
เฮ้ยได้แล้ว
จะตามเพื่อนเอ้ย
ได้ตั้งตัวหนึ่งครับได้ตั้งตัวหนึ่งครับไม่ต้องตกใจนะครับเราได้ตั้งตัวหนึ่งครับ
ไม่มีใครอยู่แล้วครับ ว้าว I see you I see you แปลว่าอะไรครับคุณฟุก
อุ้ยบิงบิงขอบิงบิงขอบิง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  เอามันบวกแล้วนะ
ไม่ให้ ไม่ให้
มันบวกแล้วนะ เราก็ไปเสือกนิดนึง เอ๊ะได้สองตัว เอาแล้วแหละตีพวกมันหรอก โอ้โหจะตายไม่ตาย เอาไปตัวนึง ไม่รอดว่ะ รอด
เฮ้ย
เอื้อตาย
โอ้
เออ กิวก็ไม่ค่อยดีอยู่นะครับแต่
ผมขอรีบิท
ดีไม่มากนะครับผม
โอ้ยโอ้ยผมมาแล้วพกเขาได้ของเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว โอ้โหโอ้โหแล้ววิ่งเร็วไปไหนวะ โดนใจเอง
ไป
เดี๋ยวไป เฮ้ยข้างล่าง อะไรวะ
อ้อมดีกว่าอ้อม
เฮ้ยคอนตัน เออข้าได้เออ มาเนี่ยได้ของ
skill ก็ได้แล้วครับตอนนี้ skill ที่เราต้องการได้แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมอยากได้แบบพวก skill พีเดอะไรประมาณนี้
ก็ได้ดี
skill ตัวเองแม่งไม่เคยได้เลยนะครับผม
สติคาเลยเนี่ย อ้าวโอ้ยเห็นเป้าเห็นเป้าเป้า
มาหน่อยมาหน่อย
เราก็ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ยังไม่จบ
ไปได้บิดได้โอ้ ง่ายมาก ใช้ skill นินจาครับผม
แหมมันจะหอมฉุย แต่ถึง skill ผมอาจจะไม่เก่งก็ได้นะครับแต่เล่นหนึ่งทางนี่เคยกลัว
เอื้อ
อยู่แล้วฟุกเอ๋ย
นะครับ skill เราก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ฟุกเอ๋ย ฟุกเอ๋ยดูค่ะไอ้ฟุกมันหนีไปแล้วฟุก โอ้ยมันโอ้ยมันได้ skill engineer
ปัง กับ
ฟุกฟุก
โบเก้ข้าน้องไปช่วย
มาเข้ามาแล้วฟุกฟุกโหดแล้วฟุก
ขอ
โอ้ยฟุกนะเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ เขาไม่ว่า ฟุกดูเขาตีฟุกเออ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 
โหดจังวะ
คนบอกแล้วผมว่าโหด
skill ดีเหรอ
ทางพี่ ออกรถก่อนแล้วมา
skill ดีเหรอโบเก้
ฮะ
skill ดีเหรอ
อะไร
skill ดีเหรอ
เออ skill 3เองอะ skill 3ตัวเอง3ตัวเองแล้วก็ skill 2หลอด support แล้วก็ skill ICU ของทารอดแล้วก็ ulti พีดี ดีปะล่ะ
เฮ้ยวับ
เนี่ย คุณเขาจะตายไม่ไม่ไม่ เขาต้องไม่ตายเขาไม่เอื้อ เอาดิ เอาว่ามันได้ skill ดีกว่าเดิมวะ skill เรียกได้ skill เรียกลูกน้องมานั่นอะไรวะทำชื่อไม่ได้เดี๋ยวเลย
โอ้ตายเลยแม่งไม่มีใครช่วย
เฮ้ยใครได้ ulti ไอ้นั่นวะ หลุมศพของเดเด เออ
โบกี้ได้
กินนะบอก กินนะบอก แล้วก็กดซูมมีซูมแล้วเว้ย
ตูมดิ
เดี๋ยวพุ่งเลย
เออ
ซูมแล้วซูมแล้วไป ดูดีเลย เพื่อนฟุก โอ้ตีโคตรแรงอ่ะ เออ เราเจาะเกาะมันได้แล้ว มาช่วยแล้ว
ไอ้บ้าแม่งโดนไล่อย่างเดียวเลย
อ่าฮะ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 
โอเค
กลับบ้านเราได้เลย ดูพวกเขา ไอ้ฟุกระวัง
ตอนนี้
เอ็งชอบเดินไปซ่า
ก็ดีแล้ว
เอ็งชอบเดินไป
skill ต้องตีนมา
เอ็งชอบเดินไปซ่า
โอ้โหกินไม่กูเรียกสองอันอะ
อะไร ยังไม่จบเลยก็บอกอยู่
จะเย็ดเข้าไปหนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปได้ได้เหรอเอาเขาได้ หลุมศพเออ เรื่องของดีมันแค่
ไปเลยไอ้ก็ลองไปเจ๊ง มันดับเต้นดาว
อะไรออกดีวะ ได้ของไวมา
โอ้ยไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวจริง ตายเลย
มาของอะ
เอาละ
เต็มของเต็มยัง
ยัง
เอา
ข้าขออะไรวะ เบอร์เซิร์ชดิ
เขามีตีเร็วอะ
ขอเบอร์เซิร์ช
เขาบอกว่าเขาไม่ให้ เอา
โอเคดีขอบคุณ
ไปเอาของกัน เอ้ยคิดว่าตายหมดแล้ว เฮ้ยกำเบดคาคอนเบด เอาเปล่า เอาคาคอนเบดเปล่าฟุก
ไม่เอา
ได้คาคอนเบดมา เองจะได้ติดยังไง
คืออะไรวะ
คาคอนเบดอะที่มันเป็นขวาน
ไม่ได้ดูค่าดิเนี่ยคืออะไร
ไหนวะ อ๋อนั่นเองได้มาเหรอ
หัวใจอ่ะ
มันเพิ่มเกาะมันเพิ่มเกาะ มันจะทำให้เกาะเราเพิ่มแบบเป็นร้อยอะแล้วมันก็จะลดมาเท่าเดิม
ดีวะ
เอาไว้ตัวแทงอะ
เออซื้อแม่งดีละ นักแล้วแต่ ก็ควรแหมค่ะเล่นมาตั้งนาน skill แม่งตัวเองโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้กดไลค์
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่ากดไลค์
ถ้าชอบก็กดถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบอีกครั้งก็กดติดตามนะครับ
โอ้ยพูดแล้วก็อย่า กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่า
<laughs> กดติดตามบีซิด้วยนะครับ ตามบีซิ
ผมฝาก ช่องของโบไออะไรวะ channel อะไรวะ
ติดตามบีซิ บีซิ บีซิ
นั่นแหละก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ไว้กับเพียงเท่านี้ครับผมครับบ๊ายบาย
บีซิชี โอเคครับ